แกงหน่อไม้ ใส่เห็ดปวก แล้วก็เห็ดตีนแฮด น้ำยานางข้นๆ อืม ฟังเสียงเดือดก็ แซ่บแล้ว ฟังเสียงน้ำเดือดก็แซ่บแล้ว ใส่ผักอีตู่ ผักคะ สุดยอด อืม แซ่บคักแซ่บคัก น้ำข้นๆเหนียวๆ ผักคะหลายๆผักอีตู่อีก สุดยอด